เทพนรสิงห์แปดแปดนะพี่ล่องน้ำแดงค่ะ เช้านี้เรือกินล่องน้ำแดงค่ะพี่พี่ เนี่ยค่ะ กินล่องน้ำแดง เนี่ยพี่พี่เห็นชัดเจนเลยไหมพอผ่านหน้าเราปุ๊บอะ ล่องน้ำแดง นำมาตั้งแต่แรกเลยอะ ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยลงในช่อง <laughs> อันนี้อะไรอะลีโอสิงห์ลีโอค่ะ
สิงห์ลีโอ
เรือกินล่องน้ำแดงเช้าเนี้ยเหนื่อยหน่อยล่องน้ำเงินนะ
วันนี้เมาอ่ะสิงห์ลีโอ
เมายังเมายัง เมื่อกี้พี่เขาชมค่ะก็เลยถ่ายซะหน่อย แซวเล่นแซวเล่นค่ะ อ่า อันนี้ไม่มีคำบรรยายนะคะอย่าเอาแบบนี้นะไม่เอานะไม่เอานะไม่สวยเลย ไม่รู้จะแทนใครเลยเนี่ย อ่าควงพายแล้วพี่พี่ควงพายแล้ว ควงพายโชว์แล้วอ่ะโอ้โห โอ้โหพี่เขาไม่ข่มกันด้วยอ่ะควงควงพายโชว์แล้วอ่ะ เออ เออ พวงพวงพวงพาย
พวงพวงงานทำไมพายหล่นทำไงอ่ะ
อ่ะไปแล้วค่ะ ไปเข้า อันนี้อะไรอ่ะ เทพโกศลปะ อีพรสั่งลุยค่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้เรือเรือคลองห้ามค่ะ น้ำแดง น้ำแดง แดงใช่ไหม อันนู้นเทพสิงหานครนะคะพี่พี่นู่นกำลังไปเข้าจุดสตาร์ทกัน เทพสิงหานครนี่ของกรุงเทพค่ะ อ่า นี่เพชรดารามาแล้วค่ะ เพชรดารา เพชรดาราไปแล้ว พี่แป๊ะนำโดยพี่แป๊ะค่ะ อันนี้ทีม ไม่แน่ใจว่าใช่ช่างหลังเหรอคะพี่ทีมเนี้ย สิงห์ปทุมไปแล้วค่ะ อันนี้ประดูเงินค่ะ ประดูเงินไปแล้วประดูเงินโอ้กองเชียร์ประดูเงินเยอะมาก ไปแล้ว ปีนี้ยังไม่ตกท้ายใช่ไหมยังไม่ตกท้าย <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มปีที่แล้วตกไปสองรอบยังไม่ตกตกไม่ตกท้าย <laughs>
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดิ
ปีที่แล้วตกท้ายเรือไปสองรอบ <laughs> มึงหรือเงิน ค่ะหลวงพ่อขาว หลวงพ่อขาวค่ะ หลวงพ่อขาวไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ หลวงพ่อขาว อ่าจบวันนี้ค่ะ มาแล้วค่ะ เทพหัสดินค่ะ ของพิษณุโลกค่ะ โอ้โหที่สนุกมากเลยนี่ค่ะ เทพหัสดินพิษณุโลก เดินมาปานก็ปะเนี่ย <laughs> นี่ค่ะไปแล้ว โอ้ น่าจะน่าจะเข้ามาสองปีแล้วค่ะพี่แบบ เขาแบบแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ ของภูธรภาคหกอะค่ะ อันนี้เทพโพเลียงมาม่าค่ะพี่ หิวมาม่าเลยอะ <laughs> มาม่าเต็มลำเลย
มาม่ามีแรงนะ
<laughs> นี่ค่ะ
บอกรอบสองเอามาม่าฝากด้วย
รอบสองว่ามาม่ามาฝากด้วยนะ <laughs> เก็บค่าผ่านทาง นี่ค่ะ สู้ๆนะ เอาบินเลยนะวันนี้ นี่ค่ะมาม่ามาม่าค่ะ มาม่าอร่อย
<laughs>